สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับผมพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่คุยกันไว้นะครับ ประมาณสัก สองสามวันนะครับ ก็ เจอกันทีหนึ่งนะ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแสดงความคิดเห็นนะเจอโฆษณาก็ไม่ข้าม ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องราว ที่เคยคุยกันมานั่นคือเรื่องราวของ สิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ หลังจากที่พี่สุรชาติไป มัวติดพันกับเรื่อง การเมืองมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ พี่น้องก็คงจะ เห็นนะครับก็คงจะเข้าใจนั่นแหละตามสถานการณ์นะ วันนี้ก็จะกลับเข้ามาเล่าเรื่องลี้ลับต่อนะครับ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเมื่อปีพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับก็สิบปีละ จริงๆอยากจะเล่าให้ฟังตั้งนานตั้งแต่นานแล้วล่ะแต่ทีนี้ก็ มีเรื่องราวเข้ามาเยอะ ก็เลยต้องเว้นไปก่อนวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับ เป็นเรื่องราวของ รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับนับถือกัน แกไม่ใช่ทหารนะ แกเป็นชาวบ้านนี่แหละแกชื่อพี่เทพนะครับ พี่เทพนี่แกเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องเป็นศิลปินนะครับหากินตาม ในพื้นที่นะครับ ไม่ได้โด่งดังอะไรนะ เป็นมือกีตาร์ร้องเพลงเพราะนะ อย่างผมนี่ก็เป็น ข้าราชการแต่ว่ามีอาชีพเสริมอาชีพพิเศษก็คือ เป็นนักดนตรีด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วย พี่น้องก็ อาจจะสงสัยว่าเป็นนักร้องได้เลย แต่ถึงเป็นได้ก็ถึงว่ามันถึงไม่ดังอะไรเพศนี้นะครับหน้าตาไม่ให้นะ ก็ ที่รู้จักกันกับพี่เทพเนี่ยเพราะว่า เวลาไปเล่นดนตรีหรือว่าไปตามงานก็จะเจอกันนะครับแล้วก็เห็นแกเล่นเก่งก็อยากมีความรู้ก็เลยไปถามแกนะครับไป ทำความรู้จักกันหลังจากที่ดนตรีเล่นเสร็จนะครับ รู้จักกับแกครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ พอรู้จักกันก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับบางทีแกก็ เรียกไปช่วยเล่นบ้างเป็นบางครั้งนะครับแต่ไปบ่อยไม่ได้เพราะว่าทำงานอยู่นะครับ ก็คบกันเรื่อยมานะครับก็ถูกคอกันดี พี่เทพแกเป็นคนนิสัยดีแล้วก็ มี การศึกษาพอสมควรนะ แล้วก็จนเวลาผ่านไปก็ ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากนั้นก็เลิกเล่นดนตรีกันพี่ชาติก็ ย้ายที่ทำงานนะครับ นานๆได้เจอกันทีหนึ่งแต่ก็ติดต่อกันอยู่เรื่อยมีเบอร์โทรนะ จนกระทั่ง เหตุเกิดขึ้นก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะ วันหนึ่งพี่เทพแกก็โทรมา ก็รับสายก็คุยกัน แล้วสักพักนี้แกก็บอกว่าจาจาแกเรียกจาจานะจา แกบอกจาจาเดี๋ยว ไอ้ ว่างๆมีเวลาก็แวะมาหาผมบ้างนะ มีเรื่องจะคุยด้วย ก็ถามว่าเรื่องอะไรพี่เทพถ้าสำคัญมากพี่ บอกผมเลยถ้าช่วยเหลืออะไรผมจะช่วยตอนนี้แหละก็บอกแกแกก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเพียงแต่อยากเห็นหน้า กลัวว่าจะไม่ได้เจอ เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ล่ำลาแกพูดเท่านั้น ผมก็ตกใจก็ถามแกพี่เทพเป็นอะไรแกบอกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมาหาที่บ้านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ไม่ไม่สะดวกว่างั้น หลังจากนั้นก็พอวางสายเสร็จก็ทำธุระอะไรเสร็จก็มีเวลาเรื่องงานก็ไปหาแกที่บ้านนะครับ แกก็เล่าให้ฟัง แกบอกว่า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกคือหลังจากที่แก โทรมาสองปีนะครับแกบอกว่า แกมีอาการแปลกๆคือ คล้ายๆกับว่า วิญญาณจะหลุดออกจากร่างว่างั้น ก็เลยถามแกเป็นยังไงพี่ มันมันเป็นเหตุการณ์ที่ มันพูด มันพูดแบบบรรยายไม่ได้ ว่าตอนที่วิญญาณออกจากร่างมันเป็นยังไง คืออยู่ดีๆมันก็วูบไป วูบไปแล้วก็ เดินออกไปจากเดินออกเดินออกไปจากตรงที่แกอยู่ แล้วพอหันหลังกลับมาก็จะเจอร่างตัวเอง อยู่ตรงนั้นแกว่าอย่างนั้นเหมือนฝันไปแต่แกบอกว่า ไม่ใช่ฝันแน่นอนเพราะว่า แกจับตัวดูเลยดูแกพยายามรวบรวมสติแกบอกว่า แกยังมีชีวิตอยู่เป็นตัวเป็นตนของแกไม่ได้หลับไม่ได้ฝันอะไรทั้งสิ้น นะ ก็เลยบอกว่าพี่คิดมากไปไหม แกบอกไม่คิดมากหรอกมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นมาสักพักแล้วเหมือนกัน แกบอกว่าสาเหตุที่ทำให้แกคิดมากสุดก็คือ มีอยู่วันหนึ่ง แก นอนนะนอนอยู่ในห้องกับเมียเนี่ยกับเมียแกนี่แหละนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน พอนอนไปสักระยะหนึ่งแกบอกว่าแกก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาแกก็มองดู ก็มองดูเมียข้างๆนะ เมียแกไม่อยู่ไม่รู้หายไปไหนมีแกนอนอยู่บนเตียงคนเดียวแกก็เลยลุกขึ้น ก็เลยจะไปตามหาเมียว่าเมียไปไหนเรียกหายังไงก็ไม่ตอบ แกก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจากห้อง จะไปตามหาเมียข้างนอก ปรากฏว่าตอนที่แกจะไปเปิดประตู แกจับลูกบิด แกบอกแกจับไม่ได้ มันจับแล้วทีนี้มัน มันว่างๆไปก็บอกที่จับไม่ติดเลยมันไม่ว่างๆก็แปลกใจทีนี้แกก็เอ๊ะมันเป็นอะไรหรือว่าเราฝัน ก็จับตัว ก็ไม่ฝันก็ปกติเอ๊ะทำยังไง ก็ยังไงก็เปิดประตูไม่ได้ แกก็เลยผลักนะครับผลักประตูแรงๆให้ประตูพังคือผมจะพังประตูนะ พอพังประตูต้องใช้แรงนะแกบอกว่าพอพังประตูปั๊บ ประตูไม่พังอ่ะแต่แกหลุดออกจากประตูมาเลย เหมือนกับที่เราเห็นในหนังอะแกว่าเงี้ยเหมือนกับที่อยู่ในหนังแล้วหลุดออกมาแบบนั้นแหละ แกก็ตกใจว่าแกมาอยู่ข้างนอกได้ไงมองดูเฮ้ยก็บ้านตัวเองนี่หว่า แกกำลังจะเดินเข้ามาลองดูทดสอบว่ามันเป็นอย่างนี้อีกไหมจะเป็นแบบนี้อีกไหมถ้าเดินเข้ามา ปรากฏว่าเมียแกเดินมาพอดี เมียแกเดินมาแกก็เลยถามด้วยความเป็นห่วงบอกเธอไปไหนมา เรียกหาก็ไม่จริงเรียกหาก็ไม่ตอบ เมียก็เฉยนะครับ แกก็ถามสี่ห้าครั้งก็ไม่ตอบ แล้วก็ เดินไปใกล้ๆเมียแกก็เดินผ่านไปเฉยๆไม่ได้มีอาการว่าเห็นแกหรือว่าถามว่าพี่ออกมาทำไมไม่ถาม แกก็ตกใจเหมือนกัน แกเฮ้ยเมียเป็นอะไรไม่ถามว่าหรือว่าแกคิดเองแกว่าหรือว่าแกตายแล้ว แกก็เลย จะเข้าไปถามเมีย เผื่อเมียเห็นเห็นแกแกคิดอย่างงี้นะพอดีแกได้ยินเสียงคน คุยกันเสียงดังอยู่ข้างล่างแกก็เลยเดินลงไปดู เดินเดินออกไปดูนอกบ้านประตูรั้วก็มีแกบอกว่าแกเปิดประตูแล้วก็จับไม่ได้เหมือนเดิม แกก็ตัดสินใจเดินผ่าประตูไปเลยแกบอกก็เดินออกไปได้ แล้วก็ไปเจอคนยืนคุยกันสี่ห้าคนเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับแกนั่นแหละ แกก็เดินวนรอบเขาก็ไปถามว่าเป็นยังไงก็ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครทักไม่มีใครมองเหมือนไม่สนใจกันแล้วแกเลยแกก็ เดินเดินเข้าไปใกล้ๆให้เขาถามก็ไม่มีใครถาม ตะโกนถามก็ไม่มีใครตอบ สรุปแล้วแกก็งงให้เราเป็นอะไรแบบนี้หรือว่าตายไปแล้ว ทั้งเสียใจทั้งกลัวแกบอก สุดท้ายแกก็เลยเดินกลับเข้ามาในบ้านก็เดินผ่านทะลุมาเลยเดินผ่านเข้ามาแล้วขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ เข้าไปในห้องก็พยายามจะเปิดประตูดูสิ ก็ปรากฏว่า เปิดไม่ได้ก็เดินเข้าไปเลยก็ผ่านเข้าไปได้ เหมือนตอนออกมาวะนะ แกแกบอกแปลกใจตกใจหรือว่าฝันไปก็พยายาม พยายามจับตัวดูเรายังมีชีวิตอยู่ไหม แกก็บอกว่าเอ๊ะยังมีชีวิตอยู่ แกก็เลยเดินมาที่เตียงนะครับ ทีนี้ไฟในห้องไม่ได้เปิด แต่มันยังเห็นแสงไฟข้างนอกอยู่แกก็เห็นเอาเมียก็นอนอยู่นี่ แต่ที่แกสะดุ้งก็คือมีผู้ชายนอนข้างๆเมียแก แกก็ ด้วยความโกรธหัวโมโหแกก็ ไปดูที่ไอ้นี่มันเป็นใครพอเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่าคนที่นอนอยู่คือตัวแกเองนะครับ แกบอกใจหายวาบ ตกใจสุดขีด แบบตะโกนออกมาเสียงดังเลยแต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครได้ยินเสียงแกเลยเมียแกก็นอนเฉยๆแกบอกเฮ้ยเราเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรตายแล้ว เราตายแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้ แกก็สักพักหนึ่งแกก็เลยลองรวบรวมความกล้าแกก็ลอง ทำทุกอย่างทั้งตีหัวทุบตัว แล้วก็ทำทุกอย่างนะ แม้กระทั่งกัดแกบอกว่ากระทั่งกัดแขนกัดมือเนี่ยกัดนิ้วเนี่ยทำทำแกบอกว่ารู้สึกเจ็บ แกก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปรากฏว่า แกก็บอกว่าเหงื่อแตกหมด ทำอะไรไม่ถูกเลยพอตั้งสติได้แกก็เลยสะกิดเมียแก เมียแกก็ตื่นบอกพี่มีอะไร ก็ ไม่มีอะไรหรอกอยากถามดูเมื่อกี้ ได้อยู่ได้เดินออกไปข้างนอกไหม เมียแกก็บอกว่าไป ไปดูในครัวได้ยินเสียงแมวกับหนูมันไล่กัน ก็เลยเดินเดินลงไปดูหน่อยว่างั้น แกก็ถามว่าถามเพื่อความมั่นใจถามย้ำว่า ไปจริงๆใช่ไหมเมียก็บอกเขาไปจริงๆมีอะไรเลย แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าแกไปเนี่ย แต่แกถามว่าตอนที่เดินขึ้นมาจะเข้าก่อนเข้าห้องนี่เจอพี่มั่งหรือเปล่า เมียบอกว่าไม่เห็น ไม่เห็นเลยไม่มีใครเลยเปิดประตูเข้ามาก็เห็น พี่นอนอยู่เนี่ยแกว่าอย่างเงี้ยเมียใครเมียแกบอกนะ แกก็ยิ่งตกใจ แกก็เลย อืมไม่เป็นไรแกก็พยายามไม่บอกไม่บอกเมียแกก็เงียบๆไว้ จนกระทั่งตอนเช้า แกก็เดินไปหาคนสี่ห้าคนน่ะ บ้านก็อยู่แถวๆนั้นแหละไม่ได้ไกลกันก็เลยเดินไปหาเขาถามว่าเมื่อคืนน่ะ ได้มายืนตรงหน้าบ้านแกไหม สี่ห้าคนนะแกถามทุกคนเขาก็บอกว่ายืนใช่มายืนจริงๆแกตกใจเลยแบบว่าแกเสียวสันหลังวาบเลยใจหายนะ เอ๊ะเราว่าเราฝันหรือว่าวิญญาณเราออกมาจากร่างจริงๆแกแบบคิดมาก แกก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าอาการอย่างนี้คล้ายๆกับคนวิตกจริตนะไม่เป็นไรหรอกตรวจชีพจรตรวจอะไรมาก็ไม่เป็นไร ร่างกายก็ปกติ เอายาไปกินฉีดยาให้นะแล้วก็บอกให้แนะนำว่าให้พักผ่อนอะไรอย่าคิดมากอะไรแบบนี้ แกก็กลับมาแล้วแกก็ มาใช้ชีวิตปกติ มาทีแรกๆก็ปกติตอนหลังมาก็เป็นอีก แบบเดิมอีก แล้วทีนี้ วันที่ทำให้แกตัดสินใจโทรศัพท์มาหาผมเนี่ย เพราะว่าวันนั้นเนี่ย แกสะดุ้งตื่นขึ้นมาและแกก็เป็นแบบเดิมแต่ว่าเมียอะไรกันอยู่ในห้องแกก็เดินออกมาเพราะว่ามีคนเรียกแก อยู่หน้าบ้าน บอก สุเทพสุเทพ ลงมาคุยกันหน่อยว่างั้น แกทีแรกแกก็ไม่ไม่ไม่ลุก พอเรียกบ่อยๆเข้าเสียงแว่วๆในในหูเนี่ยแกก็เลยเดินลงไป เวลาเดินไปก็เดินผ่านประตูเหมือนเดิมแกบอกไปเลยไม่ได้เปิดประตูเลยเดินผ่านไปเลย แล้วก็ ลงมาก็ไม่เจอใครแต่ได้ยินเสียงเรียก เสียงเรียกให้แกเดินตามไปแกก็ไปตามเสียง มาทางนี้มาทางนี้ก็แกก็ตามไป เดินไปแกบอกว่าเดินไปไกลพอสมควร แล้วก็ไปเจอกับ คล้ายๆกับเป็นหมู่บ้านเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งมีบ้านเป็น หลังๆให้อยู่คล้ายๆกับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแหละเป็นป่าแต่ไม่รกมาก อ่าแล้วก็ แกก็เดินไป ก็มีเสียงเรียกแกบอกมาทางนี้มาทางนี้สุเทพสุเทพมาทางนี้ครับแกก็ตามไปตามเสียงนะครับ แล้วก็จน ไปถึง ประมาณกลางๆหมู่บ้าน ก็มีคนอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบคนพากันยืนอยู่พอไปถึงเขาก็บอกว่า มาใหม่ใช่ไหมถ้ามาใหม่ก็ อยากอยู่หลังไหนก็เลือกเอาเลย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของพวกเรา อ่า แล้วไม่ต้องกลับไป แต่ตอนนี้ถ้าอยากกลับไปก็กลับได้นะ แต่ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ได้เลยก็พูดทำนองนี้ แกก็เลยไม่แกไม่พูดอะไรแกก็ไม่ตอบอะไรแกก็เดินกลับ พอเดินกลับมาคนนั้นก็เรียกแกอย่าไปไหนจะไปไหนสุเทพจะไปไหนกลับมามาอยู่ด้วยกัน ด้วยความกลัวแกบอกแกวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย วิ่งอยู่กระทั่งเข้าเขตหมู่บ้าน และแกก็เข้าบ้านแกแกรีบวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็เข้าไปในบ้านเข้าไปในห้อง ก็ไปเจอเมียนอนอยู่แล้วก็เจอร่างแกนอนอยู่ตรงนั้น นะครับ แกบอกว่าแกทั้งตกใจทั้งเสียใจทั้ง ทุกอย่างกลัวจะไม่ได้เจอครอบครัวกลัวจะไม่ได้เจอใครหลายๆคน แกบอกว่าเราคงจะต้อง จากไปเร็วๆนี้นะแกคิดเอาเองนะคงจะไปเร็วๆนี่แหละแกว่าอย่างนี้ จนกระทั่ง เวลาผ่านไปก็เป็นเหมือนเดิมแล้วก็เป็นแบบนี้อีกหลายครั้ง จนกระทั่งแกไม่ไหวแกโทรศัพท์มาหาผม ผมก็เลยมาหาแกแล้วก็ได้คุยกันก็บอกแกบอกพี่ พักผ่อนให้เพียงพอนะ อย่าคิดมาก มันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไป แต่ผมก็พยายามปลอบใจแกนะ แบบของพี่นี่ อาจจะเป็นเรื่องการถอดจิตหรือเปล่าพี่เทพ พี่อาจจะถอดจิตได้นะก็พยายามปลอบใจแกแกบอกไม่ใช่ถอดจิตอะ ถ้าถอดจิตมันคงจะไม่ใช่แบบนี้แกว่าอย่างนี้นะ ถอดจิตก็คงจะประเภท ล่องลอยไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะจิตออกจากร่างก็จริงแต่ไม่ใช่ไปหา ที่อยู่แบบนี้เหมือนกับคนตายแล้วแกบอก แล้วคน คนที่แกไปเจอนี่มีทั้งคนรู้จักกันและไม่รู้จักกันแต่เป็นคนที่ตายไปแล้ว แกบอกว่า แกคงจะตายแน่ๆนะครับ หลังจากนั้นก็คุยกันปลอบใจแกเสร็จก็ ผมก็กลับมาหลังจากนั้นมาก็คุยกันเรื่อยนะคุยกันเรื่อยๆคุยกัน แบบ ไม่ให้ขาดตอนน่ะกลัวแกเป็นอะไรแกก็โทรมามั่งเราก็โทรไปมั่ง จนกระทั่งก่อนที่แกจะเสียประมาณ สี่ห้าวันนะครับแกไม่ได้โทรมาเลยนะ ก็กะว่าวันนั้นจะโทรไปแต่ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามา เพราะว่าเป็นน้องชายแก น้องชายแกบอกว่า จาพี่เทพแกเสียแล้วนะแกไปแล้ว อืม ก็เลยถามแกว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเสีย น้องชายแกบอกว่าหมอบอกว่าเป็น หัวใจวายเฉียบพลัน ขาดการพักผ่อน ร่างกายอ่อนแอมากอะไรประเภทนั้นนะครับก็เลย บอกเออเดี๋ยว จะไป พออะไรเสร็จ พี่สุริชาติก็ไปนะครับไปงานศพแกก็ ไปถามเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าอาการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เล่าเรื่องที่ผ่านมาให้ฟัง ก็ ก็เสียใจนะครับ ก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นจริงนะคิดว่าใจพี่สุริชาติคิดว่าแกแกคงจะคิดมาก นะและขาดการพักผ่อน เพราะว่าแกเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตแล้วก็เวลาทำงานหนักก็ทำงานหักโหม นะก็ น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า นะก็ด้วยความสงสารแล้วก็รักแกนะครับเพราะว่าสนิทกัน ก็เวลาก็ผ่านมาก็ สิบปีนะครับสิบปีแล้วปีนี้ปีหกแปดนะแกเสียปีห้าแปด ก็เป็นเรื่องราวของพี่เทพนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณถ้าตัวตามความคิดของพี่สุริชาติเองนะพี่สุริชาติคิดว่าวิญญาณออกจากร่างไปจริงๆและเป็น และเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่พี่สุริชาติได้ ได้รับรู้เกี่ยวกับการออกจากร่าง ของวิญญาณนะครับก่อนที่จะเสียชีวิต ส่วนจะจริงจะเท็จยังไงไม่มีใครไม่มีใครพิสูจน์ได้เลย แม้กระทั่งตัวพี่เทพเองพอแกเสียไปแล้วก็เงียบไปเลยนะครับแกก็หายไปเลย ไม่ได้มีอะไรมาติดต่อกับใครเลย ก็นี่คือเรื่องราวของพี่เทพครับ มือกีตาร์ล็อกนะ เสียดายอนาคตนะครับ ก็ ถ้าท่านใดมีความคิดเห็นหรือว่ามีความรู้จะแสดงความคิดเห็น มาให้พี่สุริชาติหรือว่าท่านอื่นที่เข้ามาชม ได้รับรู้ก็ แสดงความคิดมาได้นะครับเอาตามที่ท่านคิดไม่มีผิดไม่ถูกไม่มีใครพิสูจน์ได้ นะ เคารพความคิดเห็นกับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่สุริชาตินะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ